สวัสดีครับแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมควานของน้องอายนะครับ ก็จะมาตัดอ้อย ให้น้องครับ และนี่ก็คือช้าง ที่ตกงานครับ เราก็มาช่วยกัน ตัดให้น้องเขานะครับ เป็นอ้อยที่เรา ซื้อนะครับ ก็ระยะทางที่มาตัดก็ ไปกลับก็ 40 กิโลครับ อยู่ตอนนี้อยู่ที่เขตบุรีรัมย์ครับ ก็ขอบคุณ สำหรับคะแนนที่แม่ๆได้ มอบให้เราครับ เราก็จะ ซื้อหญ้าซื้ออ้อยให้เขาด้วยก็อีกส่วนหนึ่งก็ จะไว้ทำบ้านให้น้องครับ ตอนนี้ควานก็ แบกอ้อยขึ้นรถอยู่ครับ
นี่ก็วันติดเป็นยังเนาะ
ก็สภาพก็เป็นอย่างนี้ครับเพราะเมื่อวาน เรา เจอฝนตกนะครับ รถ ใหญ่ก็จะเข้าไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องแบกมาไกลนะครับ ดูจากนี้ครับ เป็น ดินเหนียวนะครับ เราก็ ช่วยกันแบก ข้ามคลองมาครับ เมื่อวานฝนก็ตกแรงมากครับ ทำให้ ทางเข้า จะมีแต่โคลนมีแต่ตมครับก็เลย เข้าไม่ได้ครับก็เลย ข้ามคลองนะครับ เพื่อ ไปตัดอยู่อีกฝั่งทางนู้นครับ นี่เราก็ ช่วยกันแบกครับ นี่ก็ช้างตกงานเรา มากัน ห้าเชือกด้วยกันครับ5 คนครับ คนตัดก็ตัดครับ คน แบกก็แบกครับ นี่อ้อยป่าอ้อยนี่เราก็ ร่วมด้วยช่วยกันครับช้างที่ตกงานทั้งหมดครับ ก็จะรวบรวมคะแนนกันครับ จัดซื้อให้น้องๆ เขาได้กินนะครับ นะครับ ทางนี้ครับ ทางนี้ก็ยังตัดอยู่นะครับตัด2คนแบก3คนนะครับ อันนี้ก็ เป็นควานของเอื้องหลวงครับ
ดูผมสิครับ
ครับ
สี หน้าจอตัวสูง เนี่ยดู ฮะ ดูหน้าจอตัวสูง
วันนี้ก็น่าจะได้ หลายวันอยู่ครับเพราะเป็นส่วนใหญ่ครับ แล้วก็น่าจะเกือบเดือนนะครับ
ดูผมแบกอ้อยสิครับ
ควานครับ
ไหนว่าผมสบาย
ควานก็เจอน้ำด้วยเจออะไรด้วยครับก็จะหนักหน่อยครับ ก็จะแบกข้ามคลองครับ ประมาณเกือบ200 เมตรครับ ที่เราแบก หลังจากตัดอ้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็กลับมาถึงบ้านนะครับก็ให้ได้ให้อ้อย แก่น้องเขาครับ เขาก็ยืนกินแบบ อย่างอร่อยครับ น่าจะหวานครับเสียงดังกรอบกรอบเลยครับ ฝั่งทางนู้นก็ จะเป็นพ่อพันธุ์ของเราครับ แล้วก็จะมาตัดให้ น้องอายแล้วก็พ่อพันธุ์ของเราด้วยครับ ทางนั้นก็จะเป็น สร้อยเพชรช้างตกงาน เดินวนไปวนมานะครับ ควานก็ยังทำความสะอาด ที่เขานอนอยู่ครับ น้องเขาน่าจะอร่อยครับก็กิน เอากินเอาเลยครับ